สวัสดีครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศมารีวิวไฟฉายกันที่ริมชายหาดกันบ้างนะครับ กับ imalent MS08 ไฟฉายที่มีเคส แล้วก็เคสติดพัดลมอีกด้วย การใช้งานถ้าจะใช้ยาวๆนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมชาร์จเคสไปด้วย เพราะว่าหลายๆท่านก็น่าจะอดไม่ไหวที่จะต้องเปิด turbo อยากชิมรสชาติ 34,000 ลูเมนส์แน่นอน แล้วก็คำถามที่หลายท่านสงสัยกันนะครับว่าเปิดได้นานแค่ไหน เดี๋ยวดูกันในคลิปเลยครับ เรามาเริ่ม Unbox กันก่อนนะครับ เลือกพิมพ์ลายตัวหนังสือมาเป็นสีน้ำเงิน MS08 34,000 ลูเมนส์ 738 เมตร 738 เมตร สูตรของผมนะครับ คูณด้วย 60% 7 6 42 นะครับ ก็ตีว่าระยะส่องเนี่ย 400 เมตรครับ เมื่อถอดเปลือกออกมาก็จะเห็นกล่องกระดาษนะครับ ทำมาได้ดีนะครับ เหมือนโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตราคาแพงเลยนะครับ ที่ฝานี้จะใช้ระบบการปิดแบบแม่เหล็กนะครับ เปิดมาจะพบกับสติกเกอร์แปะอยู่ที่ฝากล่องเป็นสีเหลืองเด่นชัดเจนนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมด ถ้าให้เดาจากรูปคร่าวๆก็น่าจะบอกรายละเอียดการใช้งานแบบคู่มือทำมาหลายภาษาเลยนะครับ โดยจะเน้นที่ตาราง FL01 นะครับ เกี่ยวกับค่าความสว่างและก็ระยะการใช้งานที่ความสว่างต่างๆ สเปค เมื่อเปิดสูงสุดจะส่องได้ไกลเท่าไหร่ ความเข้มแสงเท่าไหร่ การกันตกกันน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ คู่มือการใช้งานข้อควรระวังต่างๆครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับ ซองนะครับจะเป็นซองไนล่อนที่ถูกพับมาอย่าง อย่างบูบี้ คือก็ต้องพับทรงนี้ครับ ถ้าไม่พับทรงนี้ก็ ใส่คืนยากครับ ถ้าผมจะต้องเก็บซองเข้าไปเนี่ย ผมคงจะต้องเอาคลิปมาเปิด ไม่งั้นผมพับคืนไม่ได้แน่ๆ ผมต้องลืมแน่ๆ มียี่ห้อนะครับ imalent สวยงาม มี D-ring แล้วก็ ตัว belt loop ด้านนอกเนี่ยจะเปิดออกมาได้นะครับ ส่วนด้านในเล็กเหลือเกินครับ ประมาณ 2.5 เซนเท่านั้น ก็ไม่น่าจะเอาเข็มขัดอะไรใส่ไปได้นะครับ เคสเนี่ยจะใส่พอดีทั้งตัวเลยนะครับ ก้นไฟฉายจะไม่โผล่ออกมา ใส่ทั้งเคสได้เลยนะครับ ก็จะตามปกติทั่วไปนะครับ ซองกันชื้น แล้วก็ถุงที่ ใส่อุปกรณ์เสริมมานะครับ อุปกรณ์ก็จะมี สายเคเบิลแม่เหล็กนะครับ สายเคเบิลแม่เหล็กเนี่ยก็จะพัฒนามาจากรุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนผมเคยมีตัว LD10 นะครับ ลักษณะภายนอกเหมือนกันทุกประการ แต่ว่าแม่เหล็กจะแรงมากขึ้น ใช้สำหรับชาร์จไฟฉาย ได้เลยนะครับ แล้วก็แปะอีกตัวหนึ่งที่ตรงท้ายสำหรับชาร์จ เคสพัดลมครับ ถ้าชาร์จแปะที่ไฟฉายเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่อง หลุดง่ายนะครับ แต่ว่าที่เคสเนี่ยก็ ต้องมีมุมต้องรู้มุมหน่อย ที่เหลือก็จะเป็น O-ring สำรอง แล้วก็ ตัวน็อตสำหรับยึดเคสสำรองอีกหนึ่งตัวครับ น็อตนี่ผมอยากให้ใช้เล็บในการบิดเปิดและหมุนแน่นนะครับ กลัวว่าจะหมุนแน่นเกินไป มาดูที่ไฟฉายนะครับ ms08 มาในเคสเลยนะครับ เคสลาย skeleton ทำให้โปร่งนะครับ ระบายความร้อน พัดลมที่เป่าเนี่ยก็จะดูดอากาศเย็นด้านนอกมาเป่าที่ไฟฉายนะครับ แล้วก็จะระบายความร้อนออกตามช่องต่างๆ จุด 2 จุดนั้นเป็นช่องสำหรับชาร์จนะครับ จะไม่ค่อยสูงมาก หลุดได้ง่ายนะครับ สามารถวางพื้นได้ tail stand นะครับ ทั้งใส่เคสแล้วก็ไม่ใส่เคส เรามาแกะสติกเกอร์กันฝุ่นกันดีกว่า ช่วงนี้หลายๆคนที่ซื้อไฟฉายใหม่ก็น่าจะฟินกันนะครับ มันช่างเป็นเสียงที่เพราะเสียเกิน ด้านหน้านะครับก็เป็น LED ของ cree นะครับ XHP 70.2 8 ตัวนะครับ เลนส์ มีการเคลือบ AR มานะครับ เป็นเลนส์ชนิด Tough and Ultra Clear คือมีความแข็งแกร่งมากแล้วก็ใสเป็นพิเศษ ที่หน้าของ LED นะครับจะมีโดมมาด้วยนะครับทำให้แสงกระจายค่อนข้าง กว้างนะครับ ฟุ้งกว้างไม่ค่อยรวมแสงเท่าไหร่ โคมกระจายแสง โคมสะท้อนแสงครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ชนิด Orange PU OP ครับ OP Orange PU ทำให้แสงกระจาย โดมก็กระจาย พัดลม 1 ตัว 2 ตัว อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ สวิตช์อยู่ด้านท้าย กดเปิดจะมี LED ติดขึ้นมา LED มีบอกสถานะด้วยนะครับ ถ้าเกิดชาร์จจะเป็นสีแดงเต็มแล้วเป็นสีเขียวครับ การทำงานเป็นดังนี้ กดเปิดกดปิดครับ น็อตนะครับ พยายามใช้เล็บนะครับ ถ้าทำองศาได้ก็จะเปิดได้ แล้วก็หมุนเหมือนผมเลยครับ ไม่ต้องหมุนจนสุดให้มันหลุดออกมานะครับ เสี่ยงหาย แต่นี้ให้ดูน็อตนะครับ ก็จะยึดด้วยน็อตตัวเดียวแล้วก็ถอดออกมาได้ง่ายๆเลย ไฟฉายตัวจริงก็มีขนาดที่เล็กกว่าใส่เคสเยอะมากนะครับ ทำให้จับสะดวกมากขึ้น เคสนะครับก็แข็งแรงเป็นพลาสติกแข็งมากๆ แข็งแรงมากตกเนี่ยไฟฉายไม่เป็นไรแน่นอน แต่เคสเนี่ยก็น่าจะเสียหายนะ แสดงด้านหลังนะครับ มีรุ่นบอก lumen สูงสุดแล้วก็ชนิดของแบตเตอรี่ วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอย Aerospace Grade นะครับ เคลือบ Anodize Level 3 LED มีบอกสถานะด้วยนะครับ มี 2 ฝั่งสามารถปิดเปิดได้ แล้วก็จุดตรงนี้เป็นจุดสำหรับรองรับน็อตครับ ข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรคลายเกลียวของเคส ไม่ใช่ คลายเกลียว body แล้วเอาใส่เคสครับ เพราะว่าจุดสำหรับยึดน็อตจะเลื่อน imalent ทำการเคลือบร่องเกลียวมาอย่างชุ่มเลยนะครับ ชุ่มมากๆ แล้วเกลียวจะค่อนข้างยาวนะครับ สังเกตดู ชุ่มมาก แล้วก็ร่องเกลียวยาว แล้วร่องสำหรับใส่ O-ring กันน้ำมีร่องเดียวนะครับ ที่ด้านหัวมันก็จะมีพลาสติกสำหรับกันวงจรของวงจรไฟฟ้ามันครบวงจรนะครับ ออกแบบมาได้สวยงาม แข็งแรงดี เคลือบมาอย่างดีครับ แบตเตอรี่ใช้ชนิด 21700 3 ก้อน ด้านในของ body มันก็จะมีสปริงโหลดทั้ง 3 จุดเลยนะครับ ใส่ถ่านไปก็ให้มันเด้งๆ ไม่เป็นไรครับ ชนิดของแบตเตอรี่นะครับ จะเป็น 21700 imalent MRB 217 P40S ไส้ในเป็น Samsung INR 21700 40T ครับ เป็นแบตที่จ่ายไฟแรงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จนานเช่นกัน ตอนใส่ก็ปล่อยไปเลยนะครับ มันมีสปริงโหลดรับอยู่ การหมุนนะครับ ก็ แรกๆก็หมุน อย่างระวังหน่อยนะครับ แล้วยิ่งใกล้จะหมุนสนิทก็ให้ลดความเร็วลงหมุนให้ช้าช้าลงอีกหน่อยครับ โอเค ตึงดีแล้ว การทำงานก็กดเพื่อเปิดนะครับ การกดค้างจะเป็นการปรับระดับความสว่าง กดเปิดกดปิดครับ ก็จะไล่สเต็ปแบบนี้นะครับ ส่วนความสว่างสูงๆ เดี๋ยวไป ที่ ด้านนอกกันนะครับ ขนาดของ ms08 นะครับ จะยาว 123 มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับ ตัวหัวมันเนี่ย bezel วัดได้ประมาณ 74 มิลลิเมตรแล้วก็ body กว้าง 51 มิลลิเมตรครับ ถ้าใส่รวมเคส body จะเพิ่มเป็น 139 มิลลิเมตร bezel ก็จะเพิ่มมาเป็น 79 มิลลิเมตรแล้วก็เคส อยู่ที่ ความกว้างของเคสอยู่ที่ 55.5 มิลลิเมตรครับ ตัวเปล่า 443.4 กรัม รวมแบตก็จะเป็น 660.8 กรัมครับ เคสพลาสติกหนัก 122.6 กรัม รวมกันเป็น 783.4 กรัมครับ ระดับความสว่างก็จะมีตั้งแต่ 300 700 2,000 5,000 10,000 แล้วก็ turbo 34,000 ลูเมนส์ครับ จุดสำหรับ ใส่น็อตนะครับ ก็ ให้ เห็นกันว่าวิธีใส่แบบนี้นะครับ ใส่กลับด้านก็ไม่มีจุดยึดน็อตก็เท่านั้นเอง แต่ผมก็ยังไม่เคยลองใส่กลับด้านนะครับ เวลาหมุนก็หมุนพอตึงมือนะครับ มันก็จะใส่ งงๆหน่อยแต่ว่าอย่างที่แนะนำไปครับว่าไม่ควรขันออกมาจนสุดนะครับ แล้วก็หมุนสุดท้ายก็จบด้วย เล็บแล้วกันครับ แต่ถ้าใช้เหรียญเนี่ยก็ อย่าให้มันตึงจนเกินไป เรียบร้อยแข็งแรงดีครับ จุดสำหรับชาร์จ ด้วย ไฟฉายเอง ก็ดุดันนะครับดุดันสวยงามดีเอาให้ใครดูใครก็บอกว่าเท่ ขนาดกำลังดีนะครับ ก็มาดู ความสว่างกันบ้างนะครับ นี่ก็เปิดที่ 300 ลูเมนส์นะครับ 300 ลูเมนส์ยังขนาดนี้ ก็จะค่อยๆเพิ่มไปครับ 300 มา 700 ก็เพิ่มความสว่างไม่มาก turbo กันบ้างนะครับ ให้แสงที่กว้างแล้วก็ มันกว้างจนต้องพุ่งอะครับ กว้าง มันอารมณ์คล้ายกับ น้ำจากท่อที่เราไม่ได้บีบสายครับ แต่ว่ามันแรงมากจนต้องพุ่งไปเป็นลำกว้างๆครับ ดูความกว้างของไฟฉายนะครับ ดูพลังของ 34,000 ลูเมนส์ หลายคนก็ยังไม่ได้ คลายข้อข้องใจนะครับว่ามันเปิด turbo ได้นานเท่าไหร่ ผมเองก็พยายามบริหาร ช่วงเวลาทองของผมนะครับ ว่าจะเปิด turbo 34,000 ลูเมนส์ได้นานเท่าไหร่ สีเขียวนะครับ ผมเปิดพัดลมของเคสด้วยเพื่อให้ ยืดอายุการใช้งาน turbo ได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ไม่ให้อุณหภูมิมันสูงเกินไป มาดูในห้องกันบ้างนะครับ อันนี้เปิดที่ low 300 ลูเมนส์ 700 แล้วก็เป็น turbo ครับ 34,000 ลูเมนส์ ขาวไปหมดเลย ลองเอาวางตั้งโต๊ะดูบ้างนะครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้า มี คนมาทำการบ้านอ่านหนังสือเนี่ยในห้องอ่านได้กันทุกคนทุกทั่วทั้งห้องทุกมุมเลยครับ ทีนี้มาดูโหมดพิเศษนะครับ turbo ทำการกด 2 ครั้งครับ หลังจากเปิด turbo แล้วกดอีก 2 ครั้งจะได้ strobe ครับ เรียกได้ว่า ดาหน้ากันเข้ามาเลยนะครับ ถ้าเกิดมีกันมา 20-30 คนเนี่ย แจก strobe ได้เท่าๆกันทุกคนเลยครับ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ ทุกคนสนใจกันแล้วนะครับว่า turbo เปิดได้นานเท่าไหร่ อันนี้ เมื่อถามถึงสมรรถนะสูงสุดผมก็จะต้องใช้สมรรถนะสูงสุดเหมือนกันนะครับ การเปิด turbo พร้อมกับการเปิดพัดลมไปด้วยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเปิด ใช้เวลานานเท่าไหร่แสงจะ drop เวลา drop มันจะลงมาที่ 10,000 นะครับ จาก 34,000 ลงมาที่ 10,000 เปิดพัดลมช่วยด้วยอุณหภูมิก็ถูก ระบายความร้อนไปตลอดเวลานะครับ อยากให้สังเกตไปพร้อมกับผมนะครับว่าแสงมัน drop ประมาณช่วงวินาทีที่เท่าไหร่ เห็นแล้วกันแล้วนะครับว่า มีบุบไปนิดหนึ่ง ก็ให้ดูต่ออีกแป๊บนึงนะครับเรื่องอุณหภูมิว่า เมื่อใส่เคสแล้วมันคุมไว้ไม่ให้อุณหภูมิสูงมากครับ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเราปิดไฟฉายแล้วเราเปิดพัดลมต่อไปเรื่อยๆเนี่ย อุณหภูมิมัน ลดลง อย่างไร ลองดูแสงที่อุโมงค์ต้นไม้กันบ้างนะครับ ที่ที่ผมมักจะไปทดสอบ ไฟฉายเป็นประจำ ค่อยๆเร่งลำดับความสว่างไปนะครับ จนไปถึงขั้น สว่างสูงสุดที่ 34,000 ลูเมนส์ครับ ก็ ไม่ค่อยกล้าเปิดนานเท่าไหร่นะครับ จะพยายาม ลองเดินให้พอเห็นบรรยากาศนะครับว่า พลังแสงมันกว้างขนาดไหน ขาวไปหมดเลย แล้วก็ดูความสว่างนะครับ เห็น เงาของต้นไม้ที่ผ่านมาไหมครับ สุดยอดจริงๆ ความสว่าง 34,000 ลูเมนส์ คู่มือบอกว่าเปิดได้ 45 วินาทีนะครับ แต่ว่าผมลองดูแล้วก็ได้ประมาณ 42 วินาทีนิดหน่อย สว่างเป็นกลางวันไปเลยนะครับ แล้วก็ ที่มันไม่มีกล้องสำหรับ คล้องเชือกนะครับ สามารถดัดแปลงเองเอาคล้องที่เคสได้นะครับ ได้อยู่แต่เชือกต้องไม่เป็นเส้นใหญ่มากนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานว่า จะไม่ทำหล่นพื้น มาดูการใช้งานอย่างละเอียดกันบ้างนะครับ ตามคู่มือบอกว่า ไฟฉายจะตั้งค่าล็อกมาจากโรงงานนะครับ การปลดล็อกทำด้วยการกด 4 ครั้ง LED ด้านข้างตอบสนองนะครับสองข้างเหมือนกันหมดนะครับ กด1ครั้งเพื่อเปิด กดค้างระหว่างเปิดเพื่อปรับค่าความสว่าง กดค้างก็ได้นะครับ ถ้าอยากเร่งไปเรื่อยๆ ความสว่างจะไล่ตั้งแต่ low medium 1 medium 2 medium 3 แล้วก็ high ที่ 10,000 ลูเมนส์นะครับ การกด 2 ครั้งเป็นการเรียกความสว่าง turbo 34,000 ลูเมนส์ครับ กด 1 ครั้งเพื่อเปิด กด 1 ครั้งเพื่อปิด กด 2 ครั้ง turbo ไฟฉายจำแสงสุดท้ายนะครับ ถ้าเราเปิดที่ความสว่าง 10,000 ทิ้งไว้ ปิดเปิดอีกครั้งก็จะเป็น 10,000 ทีนี้ หากนำไปใช้งานเนี่ยแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดเราเปิดที่ความสว่างเท่าไหร่ กด 3 ครั้งได้ครับ จะเริ่มที่ความสว่างต่ำสุดนะครับที่ low 300 lumens สมมุติเราไปเปิดที่ 2,000 lumen ขึ้นมา กดอีกครั้งนึงก็เป็น 2,000 การกด 3 ครั้ง จะติดที่ low 300 lumens ให้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ใช้ไฟฉายเป็นเวลานานหรือระหว่างการเดินทางกด 4 ครั้งครับ ไฟฉายจะล็อกนะครับ กดจะไม่ติดสว่างขึ้นมาเลยนะครับ ยกเว้น LED กระพริบตอบสนองแล้วเราก็ใช้งานได้ LED นี้สามารถตั้งเปิดได้ด้วยนะครับ เผื่อเอาไว้หาไฟฉายในที่มืดนะครับ ไฟฉายปิดอยู่กดค้างไว้ประมาณ 4 วินาทีครับ จะติดสว่างสองข้าง แล้วก็การใส่เคสนะครับ ดูง่ายๆ จะต้องมีร่องรองน็อตกับน็อตอยู่ด้วยกัน การคลายเกลียวนะครับ จะทำให้ตำแหน่งตัวนี้ยืดขึ้นไป แล้วก็จะทำให้ไขไม่สนิทนะครับ การใส่ก็ใส่ง่ายๆ แค่นี้เองผมแนะนำว่าให้หมุนด้วยเล็บนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณมุมนี้ครับ ก็แน่นดีแล้ว ข้อควรระวังนะครับไอตัวสวิตช์ของพัดลมเนี่ย ถ้าวางพื้นราบไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพื้นที่ นุ่มๆหน่อยอย่างแผ่นรองเมาส์เนี่ยการ โยกไปมา ทำให้ สวิตช์ของพัดลมเปิดเองได้นะครับ MS08 นะครับเป็นไฟฉายแรงสูงที่มีขนาด เล็กนะครับ เรียกได้ว่าเล็กถ้าเทียบกับ 34,000 ลูเมนส์ การออกแบบนะครับสวยงามมีความดุดันแล้วก็เท่ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดใช้งาน 10,000 ลูเมนส์ได้นานถึง 55 นาที แต่น่าจะต้อง ใช้พัดลมร่วมด้วยนะครับ การใช้งานของพัดลมเมื่อชาร์จเต็มจะใช้งานได้ 1 ชั่วโมง 45 นาที เวลาในการชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ สวิตช์ของพัดลมกับไฟฉายทำงานแยกกันนะครับ จะต้องเปิดเอง การเปิดสวิตช์ไฟฉาย กับพัดลม ไม่ได้ทำงาน เกี่ยวข้องต่อเนื่องกันนะครับ เช่นว่าไฟฉายร้อนพัดลมจะเปิดเองไม่ใช่ เราต้องเปิดเองนะครับ เราต้องเปิดด้วยตัวเราเอง ฐานเรียบสามารถวางตั้งได้ แล้วก็ สามารถ เอาไปใช้งานได้ดีเมื่อเวลาไฟดับนะครับ ข้อเสียของ MS08 ก็จะมีน้ำหนักที่มากนะครับ แล้วก็สวิตช์เนี่ยจะหายากพอสมควร ทำให้ เวลาใช้งานในที่มืดเนี่ยก็จะ หาปุ่มเปิดค่อนข้างยาก อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการไม่มีสายคล้องข้อมือนะครับทำให้ต้องเพิ่มระยะ ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเสียดายก็คือไอตัวร่องสำหรับ ช่องสำหรับติดขาตั้งกล้องนะครับ ควรจะมี ถ้ามีก็น่าจะดีมากๆ การระบายความร้อนของ body นะครับทำได้ค่อนข้างช้า จะต้องบริหารแบตเตอรี่ของเคสดีๆนะครับ เพราะว่าการใช้งาน turbo เนี่ยจะต้อง ใช้ พัดลมด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่าง คือ ไฟฉายจาก Mr. DIY นะครับ ผมจำรุ่นไม่ได้แล้วเพราะว่าเอาทิ้งไปแล้ว สามารถเด็ดเอาตัว diffuser ของมันนะครับ มาใส่ได้แบบพอดี พอดีจริงๆ ไม่ได้ฝืนตรงไหนเลยครับ พอดี ก็เข้ากับคอนเซปต์ผมเลยนะครับ ช่วงนี้ อากาศดีๆ คนไปเที่ยวกันเยอะ ผมก็พยายามทำ ไฟฉายโคมตะเกียงอยู่ ตัวนี้ ms08 บวกกับโคมของ Mr. DIY จึงทำให้เป็นไฟฉายโคมตะเกียงอีกชนิดหนึ่งได้เลยครับ แล้วก็คาดว่า เดี๋ยวจะต้องมีภาค 2 แน่นอนในการใช้งาน ในที่ที่มืดๆที่ที่จะมีอุโมงค์ต้นไม้สวยๆ เดี๋ยวผมจะหาภาพมาฝากนะครับ หากชื่นชอบก็คอมเมนต์อะไรคุยกันได้นะครับ